วิธีง่ายๆนะโยม จำไว้อย่างเดียว คิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อานาปานสติ นะ พระองค์บอกเนี่ย อานาปานสติเนี่ย คือกายคตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต คืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด ดังนั้น การเจริญอานาปานสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอานิสงส์ไว้เยอะมาก และเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลย คือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่นและตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่ เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติอันเดียวกัน และพระองค์ยังตรัสว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อานาปานสติก็คือกายคตาสติ และสำคัญคือกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมตะโยมจะได้อมตะนั่นเอง พระศาสดา ทรงยืนยัน กายคตาสติเนี่ยไว้ด้วยบทพยัญชนะเป็นอันมากเลย ว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ อันนี้ก็อันหนึ่งเห็นนะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว ถ้าหลงลืมกายคตาสติก็คือหลงลืมอมตะถ้าไม่หลงลืมกายคตาสติก็ไม่หลงลืมอมตะ เนี่ยตรัสบอกแง่มุมของอมตะเนี่ยไว้เป็นอำนาจด้วยกายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายให้ได้ หลักการแค่นี้ เพราะว่าที่ตั้งของจิตเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอย่างนี้ เอามันมาตั้งไว้ที่ที่เดียว เอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งไว้ในกายแล้วจะเห็นสัจจะความจริงคือการเกิดขึ้นและการดับไป ว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรามีการเกิดการดับรูปก็ไม่ใช่ เวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมด สิ่งที่เกิดดับเป็นอนัตตา เหมือนกับเนี่ยกระดาษเนี่ย พระองค์ถามว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงพระเจ้าข้าคือแปรเปลี่ยนเสื่อมได้ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา แต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นอนัตตาจะต้องเข้ามาสู่องค์ความรู้สามตัวนี้คือ เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา สามอันนี้เป็นองค์ความรู้สูงสุดที่ผู้เจ้าตรัสเรียงลำดับไว้ ตั้งแต่เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับอนัตตาแล้วเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเป็นการถอนอหังการมมังการความถือว่าตัวเราของเรา